สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาให้ดูผลของการทดลองใช้ครีมเจลอีฟนะครับเป็นเวลา เจ็ด วัน ต้องบอกก่อนว่าหน้าก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำแล้วก็แห้งกร้านรูขุมขนกว้างแล้วก็ผิวหน้าไม่เรียบเนียนจากนั้นพี่สาวให้ลองใช้ครีมเจลเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับผลที่ได้ก็คือ หนึ่ง คือสังเกตได้เลยคือหน้าสว่างกระจ่างใสมากขึ้นรูขุมขนกระชับผิวหน้าเรียบเนียนมากขึ้นแล้วก็ผิวดูอิ่มฟูดูนิ่ม น่าสัมผัสนะครับผมทีนี้เราจะมาเปิดใช้ครีมเจลนะครับผมปกติผมจะใช้ครีมเจลนะครับผมเช้าเย็นนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าผิวจะมันนะครับใช้ตอนเช้าเพราะว่าเนื้อครีมจะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับผมมันไม่มันนะครับใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น เห็นไหมครับว่าจะซึมเข้าผิวไปโดยทันที สามารถใช้ใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้นะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ตบนิดนึงให้ครีมเข้า เป็นครีมที่ดีนะครับเพราะว่าผลของการใช้ครีมเจลเป็นเวลาเจ็ดวันมันเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสมากขึ้นแล้วก็รูขุมขนกระชับผิวเรียบเนียนแล้วก็เนื้อผิวเนื้อเราของเราอะเนื้อแก้มเราอะนิ่มน่าสัมผัสมากนะครับคิดว่าหลังจากนี้คงต้องใช้ตลอดไปเพราะว่าเป็นครีมที่ดีแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนแล้วก็ปลอดภัยต่อผิวที่แบบบอบบางด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม